Käänny oikealle.
ตอนนี้เราก็มาถึงที่หมายแล้วนะคะ ทุกคนยังไม่ได้สวัสดีทุกคนเลยค่ะ สวัสดีจากฟินแลนด์นะคะ คลิปนี้มาด้วยภาษาไทยกลางนะคะ เพราะว่าบางคลิปมนพูดอีสานเนาะแล้วก็มีเพื่อนบางคนก็บอกว่าฟังไม่ทันนะคะ ก็คลิปนี้สลับพูดเป็นภาษากลางเนาะเดี๋ยวเราจะไปเดินป่ากันนะคะ พร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วออกเดินทางกันเลย ลุย ยังไม่ถึงนะคะทุกคนตอนนี้น่าจะครึ่งทางแล้วมุนเดาเอานะแล้วก็สังเกตเห็นตรงข้างทางนะคะ ตรงต้นไม้เนี่ยเขาจะมี สีส้มๆอะค่ะเขาจะป้ายสีเอาไว้น่าจะเป็นสัญลักษณ์ไม่ให้นักเดินทางหลงทางนะคะ ก็เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเนาะบางช่วงก็ยัง มีหิมะนะคะ บางช่วงก็ละลายไปแล้วค่ะ ไปเดินทางต่อค่ะทุกคน อากาศดีมากเลยทุกคนวันนี้ ป่าแถวนี้ถ้าหน้าร้อนนี่สงสัยบลูเบอร์รี่ดกนะเนี่ย <laughs> ยังเดินยังมองหาบลูเบอร์รี่อีก พอมาสักพักมันก็จะมีช่วงหนึ่งที่มันเป็นหิมะนะคะ บางช่วงบางตอนเนาะยังละลายไม่หมด เกือบตกลงไปเมื่อกี้ โอ้โห โอ้โห ตอนนี้เริ่มร้อนแล้วนะ ตอนแรกเย็นๆนะ ใส่เสื้อกันหนาวหนาตึ๊บเลยวันนี้ นึกว่าจะหนาวกลัวมันมีลมไง พอมาถึงก็อากาศก็โอเคค่ะ ไม่มีลม ก็เลยกลายเป็นร้อนเลยตอนนี้ ไม่ใช่ มาถึงแล้วค่ะทุกคน การเดินทางอันแสนละขุกละขะของเรา
อากาศดีมากทุกคนสวยมากๆเลยค่ะ ขับรถมา1ชั่วโมงกว่าๆนะคะ แล้วก็เดินเท้าเข้ามาอีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ฝ่าหิมะฝ่าป่ามาลื่นล้มกันมาเนาะ พอมาถึงเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันคุ้มมากเลยค่ะ ตรงนี้นะคะมีชื่อว่าเฮากะวัวรินะคะ เป็นชื่อของนกชนิดหนึ่งเนาะ เข้าใจว่าเขาน่าจะตั้งมาจากชื่อของนกเนาะ เมื่อกี้เห็นแบบมาเป็นฝูงใหญ่เลย แต่ว่ามุนถ่ายกล้องไอ้จับกล้องไม่ทันนะคะ
มองลงไปก็ลึกเหมือนกันนะทุกคน เดินลงได้อีกชั้นหนึ่งนะคะ ข้างล่างจะมี ตรงโขดหินเป็นหน้าผานะคะ ให้เดินลงไปได้อีก แต่มุนไม่กล้าลงไปเนาะ เสียวค่ะ ถ้าเกิดมาช่วงหน้าร้อนแบบว่าที่มันแบบว่าหิมะละลายหมดแล้วน่าจะสวยกว่านี้นะคะ ที่เห็นขาวๆตรงนั้นนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ เป็นทะเลสาบนะคะ หิมะยังไม่ละลายนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาละลายแล้วเขาจะเป็นสีครามเนาะ ท้องฟ้าสีฟ้า ต้นไม้สีเขียวอะไรเงี้ย โอ้ คงจะสวยมากๆเลย เดี๋ยวหน้าร้อนถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมาอีก อยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสด้วยกันค่ะ มันสวยจริงๆ
มุนชอบเข้าป่านะทุกคนชอบมานั่งอย่างเงี้ย มันรู้สึกว่า มันได้ดูจิตตัวเองนะคะ ได้มองย้อนกลับไปว่าเมื่อวานเราทำอะไร วันนี้เรากำลังทำอะไร แล้วก็ พรุ่งนี้เราจะทำอะไรต่อ
ตอนเป็นเด็กนะ เวลาเราพูดถึงคำว่าเมืองนอกนะ ในความรู้สึกจินตนาการตอนนั้นนะ นึกถึงบ้านเมืองที่มีตึกสูงๆนะคะ มีรถเยอะๆเนาะ บ้านเมืองที่เขาแบบเจริญแล้ว แต่พอมาอยู่ที่เนี่ย คำว่าเมืองนอก มันก็เปลี่ยนออกไปจากตอนที่เราเป็นเด็กอะค่ะ ตอนความรู้สึกตอนเด็กกับตอนเนี้ย มันไม่เหมือนกันเลย
ชีวิตคนเราก็เหมือนกับการเดินทางนะมนว่าบางครั้งเราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปพบกับอะไรข้างหน้า แต่อย่างน้อย เรารู้ว่าเราเจออะไรมาเมื่อวาน และวันนี้เรากำลังเจอกับอะไรอยู่
ลงมาถึงข้างล่างแล้วค่ะทุกคน ตอนขึ้นไปน่ะ รู้สึกไม่เหนื่อยนะ ตอนลงมารู้สึกทำไมมันเหนื่อยจังเลยขนาดตอนขึ้นแบบมันเป็นเนินขึ้นไปเนาะ มันขึ้นไปเรื่อยๆไง แต่ตอนลงอ่ะมันไม่น่าจะเหนื่อย เหนื่อย สงสัยหมดแรงนะคะ ก็ ขอบคุณทุกคนนะคะที่แวะเข้ามาดูเนาะ ถ้ายังไงก็เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ